ไม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่รางวัลแต่อันนี้คือเหมือนเขาเหมือนเป็นโล่ที่ขอบคุณขอบคุณอะไรเฉยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆกับพี่เกดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเอ้ยคือเราเราช่วยแกมาหลายหน
มอบโล่ ครับ
แล้วแล้วพี่เกดก็ช่วยเราหลายหนเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะก็เลยครั้งนี้เขาชวนก็เลยก็เลยรับเพราะว่าข้อหนึ่งที่เห็นว่ามันเป็นอุปสรรคของหรือหรือยากนิดนึงอ่ะคือ แบบ community หมาแมวอ่ะเยอะเยอะแล้วแต่ว่า
อ่า
community สัตว์อื่นๆที่มันสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆเนี่ยคือก็ยังค่อนข้างขลุกขลัก
อืม
อยู่อะไรเงี้ยคือไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากไม่อยากช่วยนะแต่อย่างบางทีแบบได้กระต่ายไปแล้วต้องไปอยู่กับหมาเขาอย่างเงี้ย
อ่า
มันธรรมชาติแต่ nature สัตว์มันอยู่กันไม่ได้อย่างเงี้ยอืมก็เลยอ่ะก็เลยอ่ะความตั้งใจของเราคืออยากมาอยากมาช่วยไอ้
ครับ
gap ตรงนี้
อืม
ให้อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าในส่วนของพี่ป๋อมแป๋มก็คือดูแบบน้องกระต่ายที่เราด้วย
จริงๆก็ดูหมดแต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้อยากจะอยากจะช่วยเยอะหน่อยเพราะว่าอ่ะเราเราเองเราก็จะยังมีคนที่เลี้ยงกระต่ายด้วยกันหรือเป็นตัวเป็นฟาร์มเป็นโรงพยาบาลสัตว์ exotic อะไรเงี้ยอยู่เพราะว่าของเราอ่ะสองตัวแล้วก็ adopt มา ตัวหนึ่งก็มาจากจากพี่เก๋นี่แหละอืม
จริงส่วนมากแบบอุปสรรคที่น้องเจอโรคภัยมันเป็นอะไรไงบ้างคะ
คือกระต่ายอ่ะคือถ้าเลี้ยงไม่ดีเขาจะท้องเสีย
อ่า
อัตราการเสียชีวิตของกระต่ายคือท้องเสีย แล้วก็ความเชื่อเรื่องกระต่ายกินผักบุ้งกระต่ายกินแครอทอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะไม่ใช่จริงๆอาหารอาหารหลักของกระต่ายคือหญ้าแห้ง
ไม่ไม่ไม่จริง อ๋อ
อืมอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราเอาเอาเอาผักเอาผลไม้ไปเขากินเนี่ยมันก็จะเสี่ยงกับการที่เขาถาท้องเสียเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือกระต่ายเนี่ยเขาเป็นสัตว์ไม่ไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีพิษสงอะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะเวลาเขาไปอยู่ในที่ที่มันไม่ปลอดภัย
ท้อง้เสีย
เขาจะมีแล้วเขาพบว่ามีภัยมาธรรมชาติกระต่ายอ่ะคือเขาจะสามารถยิงสารตัวหนึ่งให้หัวใจเขาหยุดเต้น ตายไปแบบตายอย่าง
เมื่อตายไปเลย
ได้ดีกว่า
สงบใช่ตายไปดีกว่าโดนกัดและเจ็บนะเนื้อออกมาเช่นสมมติเขาเจอเจอหมาเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอุ้ยตายแล้วยังไงหลบไม่ทันเขาจะช็อตตัวเองให้แบบว่าตายอย่างสงบไม่ไม่เจ็บเพราะว่าคือพื้นเพเขาพื้นฐานเขาเป็น
อ๋อ ตายดีกว่า ที่ตกใจ
เป็นเป็นเป็นเหยื่อไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นเหยื่อเนอะปะเป็นสัตว์ถูกล่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอาศัยความเข้าใจนิดนึงซึ่งอันเนี้ยแบบเข้าใจมากเลยว่าบางทีมันมีเคสอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันมีเคส
อ๋อ
ถูกทิ้งอ่ะสามร้อยตัวไปทิ้งไว้ข้างทางหลวง เพราะว่าเหมือนเหมือนเขาเป็นฟาร์มที่ขายในตลาดนัดแล้วพอตลาดนัดมันไม่เปิดอ่ะช่วงโควิดก็ไม่รู้จะทำอย่างไรไปปล่อยอย่างเงี้ยคือมีคนอยากอยากสงสารเห็นใจอยากเลี้ยงเยอะมากนะแต่ว่า เอาไปเลี้ยงไม่ได้หนึ่งไม่เข้าใจสองที่บ้านมีสัตว์อื่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเราอยาก มัน กระทบจิตกระทบใจอ่ะคุณน้องเข้าใจป่ะอืมอืม
จะมีรับมาเพิ่มไหมคะตอนนี้มีสามแล้ว
ห้าสี่แล้วจ้ะ
สี่เออ
สี่แล้ว
สี่แล้วจ้ะ
ตอนนี้
ตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะจะ
กระต่ายงอก
อีกตัวอีกตัวก็รับมาจากโรงพยาบาลเหมือนกันก็
ฮะ
ไหวก็ยังรับอ่ะอืมถ้าไหวก็ยัง
เรามีพื้นที่เยอะหรอหรอคุณยาย
ก็มีแต่ว่าคือมันไม่ได้เยอะแต่ว่าจริงๆอย่างกระต่ายเราเขาไม่ได้ไม่ได้ require พื้นที่ในการแบบโอ้โหวิ่งเล่นวิ่งเล่นเอิกอากเหมือนหมาบีเกิลอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืมก็
ใช้พื้นที่ ฮะ
ก็ทำก็ก็ยังก็มีโครงการที่จะช่วยดูอยู่ค่ะจริง
เออ
อ่า
เป็นไงบ้างคะกับสี่ตัวบนคอนโดเรา
สี่ตัวก็วุ่นวายดีก็ค่อนข้างรู้งานขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย <laughs> ก็ก็จะมี สี่ตัวเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรนะจัดวางองค์ประกอบทางสังคมของเขาอะไรเงี้ยอ่ะตัวเจ้ก็จะอยู่ชั้นบนแล้วก็จะ
อ๋อ อ่า มีแบ่งชนชั้นบ้างอืม
เออ ตัวสองที่เราแบบตัว adopt มาเนี่ยเหมือนมาเนี่ยเยินมากแล้วเหมือนแบบเหมือนมี
อ่า
เหมือนเขามีสภาพทางจิตไม่ค่อยโอเคเขาตกใจอะไรเงี้ยเนอะแต่ซึ่งตัวเนี้ยก็ทำให้เราได้เรียนรู้เหมือนกันว่าแบบต้องประคบแบบคือเรียกยังไงนะเหมือนดูเธอแบบอันนี้มันจะไม่ได้เกินจริงนะดูแลด้วยความรักอะแบบเพราะว่าอย่างเยตัวพี่อะคือก็คือสมมติ
อ่าอ่า อ๋อ
ต้องให้เขารู้จักกันจนเขารักกันอะ
อ่า
แล้วตอนนี้เขาก็คือรักกันบอนกันแล้วยายคนนี้คือเป็นคนตัวที่เป็นตัวที่เรียบแบบเรียบร้อยรู้งานและสวย <laughs> สวยกว่าใครเขาเลยเรียบร้อยไม่แบบอึฉี่เป็นที่อะไรอย่างเงี้ยไม่กัดแขก <laughs> ไม่ไม่
แสดงว่าน้องคน
แบบ
มีตัวอื่นกัดเหรอ
อื่นๆกัดแขก
มันมันจะมีแบบแง้มแบบแต่ว่าเขาไม่ได้กัดโกรธนะเหมือนกับว่าแบบเหมือนกัดเล่นอย่างเงี้ยแต่เยคนนี้จะรู้ว่าควรจะเล่นอย่างไร เออคือเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออย่างสัตว์เหล่านี้ถึงถึงจะไปถูกทิ้งได้ได้มาก็ตามแต่ว่าแบบพอ พอเลี้ยงดูเขาดี เขาเขาเข้าใจหมดว่าว่าเจ้าของหรือมนุษย์อะทำอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวเราเองชุ่มชื่นใจยังไงบ้างคะเราเลี้ยงทั้งสี่ตัว
สี่ตัวชื่นใจที่มันมันเขาไม่ทะเลาะกันอันนี้ที่ฉันบอก
ไม่ทะเลาะกัน
โอ้คนเป็นแม
คือถ้าทะเลาะกันเนี่ยหัว
่
วุ่นวายแน่นอน
คนเป็นแม่ว่าลูกมันลูกก็สามัคคีอยู่ในระบบกงสีอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ก็เออไม่ไม่เขาเขาเขากัดกันคือถ้าลงรูปเนี่ยเราจะจะได้แบบคอมเมนต์มาแบบว่าทำยังไงให้เด็กอยู่ได้แบบไม่กัดกันเลยอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืมคือต้องค่อยๆใจเย็นแล้วก็แบบเหมือนอย่าไปบัง
ไม่เกิดกัน
นี่พูดตรงๆนะมีหลายขั้นที่ เลี้ยงสัตว์ คือไม่ได้ว่าแบบแต่คือเลี้ยงแล้วอยากได้คอนเทนต์ถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจป่ะบางครั้งมันเหมือนเราไปขืนเขาให้เขาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เขาแบบพอสัตว์อารมณ์เสียกับสัตว์อารมณ์เสียมาอยู่ด้วยกันอ่ะ
กัดกัน
ถ้าเขาไม่กัดกันเขาก็กัดเรา <laughs> แต่โดยมากเขา
เราเคยมีประสบการณ์
ไม่ไม่จริงแบบเช่นเสือ เช่นเอาเสือไปจูงแล้วเสือมาอารมณ์เสียเสือก็กัดกูงงมากว่า ไปโดนอะไรมาโดนเสือกัด เอาเอา by the way เออนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าแบบคือ เออเราเลี้ยงเพราะมันอยากเลี้ยงอะแล้วเราเรารู้สึกว่าเออเราไม่ไม่อย่างที่บอกมันไม่ได้เลี้ยงเอาไม่ได้เลี้ยงเอาคนไหนก็แล้วก็เลยมันมันจะไม่มีการไปบังคับเขาอะไรอย่างเงี้
ครับ
ไอ้ที่เราเห็นก็คือเราธรรมชาติจริงๆแบบคลิปต่างๆหรือรูปต่างๆที่เราถ่ายลง
ยอืม ใช่ ก็ถูกต้องแต่ว่าถ้าจะให้อยู่นิ่งก็หลักหลักข้อหนึ่งก็คือเอาขึ้นที่สูงตอนนี้ก็ก็แต่เอาก็แต่เขาก็จะมีพื้นพื้นเพกันกว่าที่สูง
นางจะไม่กระโดดลงมา
อ่ะพี่แปมพี่แปมช่วงนี้ดูแลลูก
อืม
ลูกๆเพื่อนๆน้องๆในบริวารแบบเออโดน โดนโดนเรื่องเข้ามาเยอะเราเราเตือนเราแบบเรามีแบบ แนะนำอะไรบ้างไหม
ก็ เอ๊ะที่ฉันมองเห็นใครอยู่นะเนี่ย ไม่มาคือก็ก็ไม่เอาจริงๆก็น้องๆโตกันทุกคนแล้วแล้วก็อย่างอย่างอย่างเชื่ออย่างหนึ่งว่าว่าทุกคนไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาใช่ไม่ได้มีเจตนาแต่ว่าก็คือ
ครับ มีเจตนา
ถ้าถามว่าให้คำแนะนำอะไรไม่ได้ให้คำแนะนำหรอกเพราะว่าเราเชื่อว่าเขาเขาก็ดูแลตัวเองได้
ครับ
แล้วก็อย่าเพิ่งไปแนะนำเขาเลยเอาตัวของตนให้รอดก่อน
เอาตัวตัวได้รอดก่อน
ใน เออใช่แบบคือก็หมายถึงว่า จะถามถึงกรณีปิงปองใช่ไหมล่ะ มันคือคืออย่างอย่างปิงปองไงคือคือเราเรารู้สึกว่า
ก็หลายๆหลาย
เอ่อทุกอย่างมันมีเหตุและผลเออหรือหรือแบบคือมันมีที่มาที่ไปประเด็นก็คือผิด
ๆจ้ะ อืม
ก็บอกว่าผิดหรือแล้วตรงตรงไหนในประเด็นนั้นที่เรารู้สึกว่าเออโอเคมันเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะสมจริงๆก็ขอโทษอย่างจริงใจ
ครับ
อืม
ตรงไหนอธิบายได้อธิบายแต่ว่าอธิบายคืออธิบายนะไม่ใช่ไม่ใช่การแก้ตัวนะ
ทุกอืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าน้องๆเราก็เขาก็เข้าใจ
อืม
รับมือได้
กันตรงนี้อยู่ใช่อืม
เป็นเป็นห่วงเขาไหมยายเพราะว่าคือเขาก็โดนตอนนี้คือเขาโดนกระแสเยอะมากที่แบบอุ้ยทำไม
ก็
fierce จังทำไมอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องของใครนะเอามาเจอ
เรื่องเรื่องปิงปอง
อ๋อเหรอเออ ก็ไม่ แล้วว่าเขาดูเขา อ่ะจากที่รู้จักปิงปองมานะเขาเขาหนึ่งเขาเป็นคนสู้ชีวิตเออเขาเป็นคนทำงานจริงจังเขาเป็นคนกตัญญูแล้วก็ปิงปองเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากนะคะคืออ่ะหลายอย่างอาจจะอาจจะจะมีคนพูดหรือตักเตือนมาเราเราเชื่อว่าน้องมีน้องมีการมองโลกในแง่ดี
ครับ
เป็นการนำทางมองโลกในแง่ของน้องอย่างที่รู้จักมาคือเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนที่ชอบที่จะพัฒนาตัวเองเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาเขาเกิดเขาอย่างเขาเข้าวงการมาด้วยแบบ อ่ะทำทำเป็นได้เฉพาะบางอย่างแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าถ้ามันอะไรที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยก็สำหรับน้องซึ่งเป็นคนมองโลกในแง่ดีนำทางอยู่แล้วอ่ะเขาจะเก็บเอามาแบบสำหรับการพัฒนาตัวเองหรือหรือปรับปรุง
ครับ
ปรับปรุง
ตัวเองหรือใดๆอย่างนี้อยู่แล้วใช่โดยที่ไม่ต้องบอกอ่ะโดยที่พี่หม่อมไม่ได้ไม่ได้
อ่า อ่า
ไม่ได้เข้าไป
อืม
ก้าวก่ายตรงนี้น้อง
อืมเอาไปที่เรื่องของเราบ้างดีกว่าคอนเสิร์ตกำลังจะมาแล้ว
โอ้ยตายแล้วสำหรับ
คอนเสิร์ตกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
หลังจากเลื่อนแล้วเลื่อนอีกแล้วเลื่อนอีกคุณยาย
น้ำตาจะไหลนะ
คุณยายร้องไห้แล้วคุณยายร้องไห้แล้ว
คุณยาย คุณยายซ้อมมากี่ปีแล้วนะ
สามปี
สามปี
แต่ก็ยังบ้งอยู่
โอ้
<laughs> คือเขาแบบคอนเทนต์มันเปลี่ยนเรื่อยๆมันเปลี่ยนทุกครั้งอ่ะ
ครับ
มันเปลี่ยนทุกครั้งแล้วแบบมันเรื่องที่หกเดือนมันก็มันมันก็มันก็มีหลายอย่างที่แบบ
กระแสมันเข้ามาเยอะ
เออมันมันลังสาเออบางอย่างมันก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยก็รอบนี้ก็ขอเล่น <laughs> ก็เลยบอก เล่นให้แม่งจบจบเฮ้ย ก็ใช่เสาร์ดีแล้วก็ก็เนี่ยช่วงนี้ก็คืออยู่ในโหมดโหมดซ้อมกันกันค่อนข้างหนัก
ๆครับ อ่า
แต่ว่าหนักเนี่ยไม่ใช่หนักเพราะหนักทีมงานเพราะว่ากว่าเรากว่าแต่ละคนจะเจอกันครบอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ต้องใช้วิธีแยกแยกซ้อมแยกซ้อมแยก
อ่าใช่ แยกซ้อมด้วย
blocking เลยเดี๋ยวเราเจอเมื่อไหร่เจอเจอกี่คนก็ได้ค่อยมารวมอะไรอย่างเงี้ยแป
แสดงว่าแยกแยกซ้อมก็คือเป๊ะ
แปลว่าสมมติใช่แต่รวมกันเนี่ยไม่แน่ใจ
ไม่รู้
เพราะว่าอย่างเช่นสมมติบางเพลงนี่มันต้องเต้นเจ็ดคนแปลว่าแปลว่าแดนเซอร์จะต้องซ้อม
ค่ะ
หนึ่งเพลงนี่มันมีเจ็ดคนนะแปลว่าเขาต้องซ้อมเจ็ด
ค่ะ จะโอ้โห
เจ็ดเจ็ดวันอ่ะเจ็ดวันวันละคนอะไรอย่างเงี้ย
พอคิวไม่ได้เลย
แล้ว พอคิวยากมากกว่าจะเจอกันซึ่งพอมาเจอกันปุ๊บ มาดามมดพูดออกมาว่า
ว้า
พอเต้นรวมมันน่าเกลียดจังเลย มันชี้โบชี้เบไปหมดเลย เห็นตัวเองในกระจกมดก็บอกว่ามันชี้โบชี้เบไปหมดเลยเนี่ย
ก็
ค่อยๆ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 อย่าเพิ่งตกเลย
ค่อยๆค่อยๆไป
ประนีประนอม
ใช่แต่ว่าแต่ว่า
อ่า
แต่วันจริงก็คือเป๊ะแน่นอน
ก็หวังว่าอย่างนั้น
หวังว่าอย่างนั้น
แต่คือคือครั้งเนี้ยคือ คุณพี่คุณพี่ต้องเข้าใจเนาะที่ดูอยู่นี่นะแบบเจ็ดเซียนมันไม่ได้มีเราเรา take ตัวเองว่าเป็นมหรสพมันมันมันจะเรียกคอนเสิร์ตไม่ได้คือ
ค่ะ
ใจมันอยากมา entertain เพราะฉะนั้นน่ะความเพลงเพราะ
อืม
มัน
ตัดไป
ก็อาจจะตัดไปเอาจริงมีไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากจะพูดเลยแต่ไม่ได้มาจากพวกกู
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เอ่อคือมันมันก็จะเป็น element ที่ทำให้ทำให้สนุกสนานหัวเราะได้
ครับ
เพลงถ้าไปดูเนี่ยเพลงทุกเพลงที่เลือกมาลองในคอนเสิร์ตอ่ะมันจะไม่มีมาลองเพราะรู้สึกอยากลองมันมีที่มาที่ไปอันแบบเออมันมันมาที่มันมี story ใช่เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนไปดูเหมือนไปดูมหรสพ อันหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็เชื่อว่าทางทางตัวป๋อมแป๋มเองทั้ง
ครับ
น้องๆอีกหกคน และแขกรับเชิ
รับเชิญเออ
ญ ไม่ใช่เชิญรับเชิญมามันมีเซียนเจ็ดที่ยังไม่ได้เปิดตัวใช่ป่ะ
ใช่
และมีแขกรับเชิญ
เอาเหรอ
ซึ่งทุกคนแบบก็ค่อนข้างตั้งใจ
อืม
ที่อยากจะแบบอ่า spread the joy กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างเจนเจนปริศนาเขาบอกเปลี่ยนมาหลายรอบจริงไหมฮะ
เปลี่ยนมาหลายคน เปลี่ยนหลายรอบหลาย
เพราะว่าปริศนาแล้วปริศนา
เปลี่ยนมา
คนจริงจริงใช่ไหม
จริง
ยาย
<laughs> เพราะว่าติดภารกิจเพราะเออท่านท่านเก่าเขาเขาก็ติดภารเขาติดภารกิจความต่างประเทศความต่างต่างปัจจัยใดๆ
ค่ะ
อ่า
แต่ท่านใหม่มาเนี่ยก็คือ
ยังไง
เยี่ยวพูดเลยว่าแบบก็คือปัสสาวะจากปัสสาวะแตนอืม
โอ้ เล็ด
เลดหนึ่ง
แน่นอน
ใช่แต่ตอนนี้มาซ้อมก่อน
อ้าวจริงเหรอ
ตอนนี้มาซ้อมมามาช่วยมาเจอกันก่อนเออ
เสาร์อาทิตย์นี้เราได้ยัง
เสาร์นี้แล้วใช่
ซีเรื่องความ สเต็ปเป๊ะหรืออะไรไงคะ
สเต็ปเป๊ะแต่ว่ามารวมกันขอให้เป๊ะด้วยตอนนี้ต่างคนแยกเต้นแดนเซอร์อะเป๊ะ
โอเค
แต่รวมกันทำไมมันชี้โบชี้เบไปหมดเลย
ทุกคนอาจจะนับแปดกันในใจเราไม่เอ่ยออกเสียงมา
ซึ่ง ซึ่งหลายท่านน่ะ บางท่านเรานับแปดไม่พร้อมกัน ฉันนับหนึ่งสองสามเพื่อนนับหนึ่ง
ทางนู้นนะแปด
สองอะไรเป็นต้น
สองเออ
<laughs> ก็มันก็มีความเป็นไปได้ จังหวะมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยหรือบางคนนับหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ย เฮ้ย
เอออ่ะคุณยายฝากฝากทุกคนมาเจอกันที่มีบัตรแล้วเนาะ
ไม่ได้เว้ย เร่ง ก็วันสำหรับทุกท่านที่มีบัตรแล้วนะคะกลับกลับกันมาตรงนี้นะคะขอบพระคุณที่เก็บเอาบัตรไว้ตั้งนมนานนะคะก็วัน ฉันเล่นเมื่อไหร่นะ
สิบเก้า
เสาร์นี้สิบเก้าที่ย้ำนะคะนอกจากเปลี่ยนวันแล้วเปลี่ยนที่เยอะด้วยนะคะอย่าไปผิดนะคะเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์
เป็นที่ด้วยค่ะ
live
อ่า
ที่ชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์หนึ่งทุ่มตรงนั่นเองครับ
เวิร์